สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ ก็ชื่นชอบค่อยตามกันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะลาวทีวีของเราลาวสตาร์เราหลุดไปนะคะ แอดก็ขออภัยกันด้วยนะคะ วันนี้ใครชื่นชอบในตัวแนวทางตัวเลขนะคะ ก็ลองหยิบยกไปเป็นแนวทางกันดูนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่แนวทางต่อไปจ้า แนวทางต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นที่ฮานอยนะคะ ฮานอยเนาะ เมื่อวานฮานอยของเรานะคะ ก็เจาะเข้าในสองคู่นะคะ ศูนย์แปด และ หนึ่งแปด นะคะ แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดนะคะ ศูนย์มาเพียบเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แต่เข้าเฉพาะ ศูนย์แปด นะคะ แอดให้ไป ศูนย์เก้า นะคะ มา ศูนย์หก นะคะ ใครกลับหัวก็ยินดีด้วยนะคะ หรือใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ ก็ได้ได้ในหลายแนวอยู่นะคะ หลายนอยอยู่นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ กับใครที่ได้แนวทางฮานอยเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนแนวทางอื่นก็หลุดไปก็ขออภัยกันด้วยนะคะ ส่วนลาว วี ไอ พี เมื่อวานนี้รูดสองและรูดสามเข้าเต็มๆนะคะ เออ มันมาคู่กันนะคะ ตัวเด่นก็ขออภัยกันด้วยนะคะ มันไม่เข้าเนาะพี่น้องจ๋านะคะ ตัวเจาะนะคะ ก็ขออภัยกันด้วยนะคะ สายวิ่งสายรูดก็มีเฮกันไปนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะอ่าส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี เมื่อวานของเราก็เข้าที่รูดหนึ่งนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ มาทุกวันนะคะ มาทุกวันเนาะ ส่วนสายเจาะแอดก็ขออภัยกันด้วยนะคะ ขออภัยด้วยนะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ยังไงก็ชื่นชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะคะ อ่า แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ